สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นิ่มอยู่ที่ประตูน้ำตอนกลางคืนนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะ คือแบบคนคึกคักมาก แบบนักท่องเที่ยวเยอะมาก วันธรรมดาที่นิ่มมาเป็นวันพุธนะคะ เป็นวันอังคาร ไม่ใช่พุธ ทุกคนอันเนี้ยมันจะเป็นซอยอะไรนะ เขาเรียกซอยอะไรนะ ลาดปรารภ อันเนี้ยมันเนี่ย หุ้ยอะไรอะรองเท้าเต็มเลย โห ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาตินะคะ วันนี้ที่นิ่มมาเพราะว่าแบบวันนี้นิ่มมีธุระนะทุกคน คือจะมาซื้อชุดเพราะว่ารีบใช้นะคะ นึกที่ไหนไม่ออกก็เลยมาประตูน้ำแล้วแบบคนเยอะ คนเยอะของเยอะจริงๆด้วย แล้วเดี๋ยวนิ่มอาจจะไปเดินตรงซอยนรกนะคะ อันนี้นิ่มไม่ได้มาจากถนนเพชรบุรีนะทุกคน นิ่มเข้าทางซอยลาดปรารภมาในนี้ จริงๆเขามีขายของทางด้านขวานี้ด้านซ้ายตรงนี้ อันนี้เราจะเข้าไปตรงซอยนรกตรงนี้นะคะ นี่ ซอยนรกอะกลางคืนอะเขาก็จะมีขายนะ นิ่มเคยมาเดินแบบครั้งหนึ่ง อ๋อ นิ่มอะเคยมาเดินซอยนรกตอนกลางคืนครั้งหนึ่งก็คือของก็ไม่ได้แพงไม่ คือเขาขายปีก เอ้ย ขายปลีกเนี่ยแหละทุกคน แต่ไม่ได้ต่างจากราคาส่งมากนะคะ อัปเดตว่า ช่วงนี้มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นซอยนรกแล้วนะคะ คือ นิ่มจะหาชุดสีดำนะ เพราะว่านิ่มจะมีไปงานขาวดำ เสื้อยืด100 บาท อยากได้กระโปรงค่ะ กำลังหากระโปรงกางเกง100กางเกง80โอ้ย ซอยมันจะมืดนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าคนแบบเดินตลอดเวลา นี่อันนี้แฟชั่น นี่กระโปรงทำงาน 100 บาท อันนี้ ไม่ได้สั้นไป มันมีโซนกางเกงกระโปรงอยู่หน่อย อยากได้กระโปรงยาวอ่ะ กางเกงใส่ทำงาน 150 เสื้อ100ไม่มีอ่ะ ยังไม่ถูกใจปะมา ทุกคน นี่กระโปรงนี้100มาก มีเข็มขัดด้วย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ3 ทุ่มแล้ว แต่ว่าคนก็ยังคึกคักของก็ยังแบบขายครบนะ ยังไม่เห็นเก็บร้าน เดี๋ยวจะลองไปเดินฝั่งนู้นดู ว่าฝั่งเนี้ยก็คือจะราคาประมาณ100ถึง150 บาท เสื้อยืด รองเท้าก็มีอะรองเท้าเต็มทุกคนคนเยอะมาก เรากำลังจะเดินออกจากซอยนรกนะคะ ยังไม่ได้อะไร คือนิ่มมาตามหาชุดสีดำเพราะว่านิ่มจะไปงานขาวดำนะคะทุกคน แต่ว่าคือจริงๆ ด้านในซอยนรกก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 150 หลักสิบก็มีก็อยู่ที่ประมาณ 80 บาทอะไรอย่างงี้ ตรงเนี้ย ทุกคนใครเคยมาซอยนี้บ้างซอยนี้ก็ถูกนะ แล้วคือคนขายส่วนใหญ่อะก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรแขกเหรอ นี่อันเนี้ยคือตลาดตรงหน้าใบหยกใบหยกเท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าวันอาทิตย์อะเขาจะเอามาเซลล์ตรงเนี้ย แบบราคาปลีกส่วนใหญ่ กระโปรงสกอตน่ารักมากกระโปรงมันสั้น อยากตอนเนี้ยนี่กำลังตามหากระโปรงอยากตรงบันไดก็คือมีแต่รองเท้าทุกคนต้องลองมาเดินดูก่อน แฟชั่นผู้ชายผู้หญิงมีหมดกางเกงกระเป๋าเดินทางขายดีมาก น่าจะถูกเดี๋ยวเราจะไปซอยเลี้ยวตรงแยกนี้ก็คือซอยขวามือซอยขวามือนี้นะ กระเป๋าเดินทางเยอะมาก นี่คืออะไร 99 บาท 99 บาทถูกมาก นี่ เราต้องรีบเดินแล้ว แล้วก็คืออันนี้ก็จะมาแบบอัปเดตราคากลางคืน เขาน่าจะขายทุกวันนะทุกคน ตรงนี้เขาจะมี2ซอย ให้เดินแบบประมาณนี้กระโปรงอยู่นะที่มันจะแบบเดินไวนิดนึงนะทุกคนพกยาดมด้วยนะทุกคน แบบนี้ แต่นิ่มจะพาเดินเข้าซอยนี้นะคะ ทุกคนถ้าทุกคนชอบให้นิ่มมาเดินแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะเผื่อนิ่มอยู่ใกล้แถวนี้นะคะ จะได้มาเดินบ่อยๆ เข้าไปดูร้านด้านใน ไป นี่รองเท้าก็มีนะคะทุกคนอุ้ยแว่นตาแว่นตาแว่นตามีเต็มเลย ไม่มีแล้ว ทุกคนสรุปคือนิ่มไม่ได้อะไรเลยนะคะ มีทุกแนวเลยอะแต่แบบ นิ่มอะคือที่นิ่มตามหาก็คือเป็นชุดเรียบร้อยไปงานขาวดำอะไรเงี้ย นิ่มว่าเดี๋ยวถ้าช่วงอากาศหนาวๆอะมาเดินมันร้อนมากทุกคน อันนี้เป็นร้านของฝากน่ารัก มาเดือนตุลาแล้วมันร้อนมากทุกคนนิ่มว่าเดี๋ยวธันวาเราค่อยมาใหม่ ใครชอบนะคะ กดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวนิ่มมาให้อัปเดตบ่อยๆ แต่นิ่มว่าเทรนด์แฟชั่นอะไรพวกเนี้ยเขาก็น่าจะแบบอัปเดตตามฤดูกาลแหละสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวนิ่มจะตัดลงเนี่ยแหละ เร็วๆนี้แหละทุกคนไม่เกิน1อาทิตย์ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย